สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต เราไม่ได้พบกันตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ และวันนี้วันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ เนื่องด้วยว่า ก็ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้ไปประชุมคูเรีย พลมาลีนะครับ ได้ไปประชุมคูเรีย ที่วัด พระคริสตหฤทัยวัดเพลงนะครับ ก็มีพี่น้องสมาชิกพลมาลีมากันเป็นจำนวนมากถึง 38 ท่านด้วยกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดี บรรยากาศแห่งความสุขนะครับ ของ เจ้าภาพที่ ยินดีต้อนรับเราทุกคน และก็ พร้อมที่จะ แบ่งปันความสุขให้กับ พี่น้องพลมาลีที่มาจากเปรซิเดียมอื่นๆนะครับ ทั้งอาหารเช้า อาหารเที่ยง ขนมอร่อย ก๋วยจั๊บอร่อย ทุกอย่างอร่อยหมดนะครับ นี่คือความเป็นพี่เป็นน้องที่ยินดีต้อนรับผู้มาเยือน ก็ถือได้ว่าเป็นพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการแจกจ่ายพระสถานของพระแม่มารี ที่มีต่อเราคนมาลี คูเรียมาลีสมภพบางนกแขวก สังฆมณฑลราชบุรีนะครับ ดีใจวันอาทิตย์ก็ไปวัดปกติ วันจันทร์ไม่ได้ทำรายการ ต้องไปซื้อของ ต้องไปดูของ วันนี้วันอังคารจึงเป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็ได้มาทำรายการ ก็ขอไล่เรียงกันไป ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ และวันนี้ในวันอังคารนะครับ ในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันฉลองนักบุญธันมาส ขอโทษนะครับ ฉลองธันมาสของนักบุญเปโตรอัครสาวกนะครับ นักบุญเปโตรเองก็มั่นใจ ในเส้นทางเดินชีวิตของท่าน ท่านสามารถที่จะตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ตอบองค์พระเยซูเจ้าได้ว่าพระองค์คือใคร หลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงถามเปโตร ว่าและท่านล่ะว่าเราเป็นใคร เปโตรจึงตอบว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงชีวิต พระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงชีวิต เปโตรเข้าใจ เปโตรเรียนรู้ เปโตรได้ติดตามอยู่ร่วมกับองค์พระเยซูเจ้ามาตลอดระยะเวลา3 ปี ท่านได้ละทิ้งอาชีพชาวประมงของท่าน ละทิ้งทันทีแล้วก็ติดตามองค์พระเยซูเจ้า เพื่อมาช่วยงานของพระองค์ มาช่วยกัน เชิญชวนมาช่วยกัน ตามหาบุคคลเข้ามาได้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือชีวิตของท่านนักบุญเปโตร นะครับ เราเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เปโตรมั่นใจเปโตรเข้าใจเปโตรสืบสารงานต่อจากองค์พระเยซูเจ้าในการประกาศความเชื่อที่ท่านมีต่อองค์พระเยซูเจ้าประกาศความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อมวลมนุษยชาติ ดังนั้นความเชื่อตั้งแต่อดีต ที่เปโตรมีบรรดาคริสตสาวกมีบรรดาคริสตชนพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราปู่ย่าตายายมี ความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงส่งต่อมาถึงเราทุกคนในรุ่นนี้และก็เราเองก็จะต้องส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไปเพราะเราก็มีความเชื่อมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับนักบุญเปโตร ความเชื่อของเราจึงร่วมใจกันพัฒนา ให้เป็นความรักและความห่วงใยซึ่งกันและกัน ความเชื่อต้องมีกิจการนะครับ เหมือนนักบุญเยโรมได้บอกไว้ ต้องมีกิจการกิจการความเชื่อมุ่งไปสู่ความรักและความห่วงใย ติดตามห่วงหาเป็นกำลังใจสอบถามทุกสุขของเพื่อนพี่น้อง ความรักและความห่วงใย ซึ่งกันและกัน พัฒนาเป็นการยอมเสียสละตนเอง เหมือนนักบุญเปโตรเมื่อเรียนรู้เข้าใจแล้ว ว่าองค์พระเยซูเจ้าคือใครพระบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านก็มีความเชื่อและรักและห่วงใยยินดีไปกับองค์พระเยซูเจ้าในทุกหนทุกแห่งและสุดท้ายแล้วท่านก็ยอมแล้วเสียสละตัวท่านเอง และยินดีทำตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยกันดูแลฝูงแกะและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ฝูงแกะโดยไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างใดๆนี่คือชีวิตของเปโตรท่านมาได้เป็นนักบุญท่านมาได้เป็น พระสันตะปาปาองค์แรก นะครับท่านได้มี มหาวิหารนักบุญเปโตรที่มีธรรมาสน์ของท่านที่นั่งของท่านตั้งอยู่ที่นั่นเป็นการให้เกียรติแก่ท่านที่ท่านได้ยอม เสียสละชีวิตยอมที่จะมี ความเชื่อมั่นคงรักห่วงใยทุกๆคนยินดียอมตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและยินดีดูแลฝูงแกะขององค์พระเยซูเจ้าในวันนี้จดหมายของท่านได้เขียนไว้อย่างชัดเจน ท่านต้องการให้ผู้อาวุโส ท่านต้องการให้พี่น้องคริสตชนที่มีความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับท่านได้กระทำภารกิจดูแลฝูงแกะขององค์พระเยซูเจ้าเช่นเดียวกับท่านเหมือนกันนะครับ ภาพหน้าปกของ Bible Daily ในปีนี้ นี่คือภาพที่สะท้อนถึงความรักความห่วงใย ขององค์พระเยซูเจ้าที่มีต่อบรรดาลูกแกะของพระองค์ ภาพสะท้อนนี้เราทุกคนคริสตชนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับพระองค์เมื่อเรามีความเชื่อความรักความห่วงใยในเพื่อนพี่น้องของเรา ออกไปสู่ลูกหลานออกไปสู่ทุกคนในสังคม นะครับรอยยิ้มในภาพหน้าปก Bible Daily ในวันนี้เป็นรอยยิ้มแห่งความรักความห่วงใยที่องค์พระเยซูเจ้า ทรงได้ไปตามหาลูกแกะของพระองค์กลับมาแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับชีวิตคริสตชน และคุณเปโตรก็ได้รับสิทธิ พิเศษจากองค์พระเยซูเจ้าเช่นเดียวกัน ในการ อภัยบาปได้ในการ ช่วยเหลือทุกคน ประตูสวรรค์ ท่านถือกุญแจเพื่อที่จะเปิดรับทุกคน นี่คือสิทธิพิเศษ ของนักบุญเปโตรและเป็นสิทธิพิเศษของคริสตชนทุกคน ที่เป็นสามสถานภาพเมื่อวันที่ได้รับศีลล้างบาปคือเป็นสงฆ์ประกาศกและเป็นกษัตริย์ในทุกๆสถานการณ์ ในทุกๆสถานที่ที่บุคคลคริสตชนสามารถแสดงตัวต่อทุกคนเพื่อที่จะช่วยเหลือแบ่งปันอภิบาล ประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูเจ้า ชี้ความดีความผิดความชั่วให้กับทุกคนได้รู้สิ่งไหนดีสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสามารถชี้ได้ในความเป็นสงฆ์ประกาศกและกษัตริย์ คอยดูแลครอบครัวดูแลทุกสุขของประชาชนได้ในสังคมในสถานที่ที่เราอยู่นะครับนี่คือชีวิตของนักบุญเปโตรและเราทุกคน เพราะเราทุกคนก็สามารถตอบโจทย์ชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันกับนักบุญเปโตรว่าเราเป็นใครนักบุญเปโตรก็เป็นชาวประมงกำลังทำอะไรท่านกำลังช่วยองค์พระเยซูเจ้าหามนุษย์ ท่านทำเพื่อทุกๆคนจะได้เข้ามามีสิทธิพิเศษเช่นเดียวกับท่านเหมือนที่เราได้รับความเชื่อมาจากบรรพบุรุษแล้วก็ทำให้เราได้มีสิทธิพิเศษเช่นเดียวกันกับนักบุญเปโตรนะครับ นี่คือชีวิตคริสตชนเมื่อเรามีความเชื่อเรารักเราจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน และยินดีที่จะพากันกลับไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันนะครับ นี่คือวันเสาร์ที่ผ่านมา ในวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 23 เป็นหนังสือซามูเอลฉบับที่ 1 ในบทที่ 26 ข้อ 2 ถึงข้อ 23 นะครับ จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 ในบทที่ 15 ข้อ 45 ถึง 49 พระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 6 ข้อ 27 ถึงข้อ 38 นะครับ นี่คือชีวิตที่เกิดขึ้นสำหรับการได้กลับไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกัน ผู้ที่จะได้อยู่ร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในสวงสวรรค์ นั่นก็คือ ผู้ที่ประพฤติความชอบธรรมและมีความซื่อสัตย์รู้จักให้อภัย ดาวิดเองก็ไม่ได้ฆ่ากษัตริย์ซาอูล ท่านก็ให้อภัย ท่านก็ มีความกตัญญูรู้คุณ ท่านรู้ว่า ชีวิตของท่านเติบโตมาได้ ชีวิตของท่าน มีความสามารถได้ก็เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจึงไม่ได้แก้แค้น ท่านจึงไม่ได้เครียดแค้น ท่านจึงให้อภัย ท่านมีพระจิตเจ้าเป็นชีวิต มีพระฉบับแบบขององค์พระเยซูเจ้า อันคือ มนุษย์สวรรค์ที่ลงมาจาก สวรรค์ลงมาสู่เป็นมนุษย์ดิน นะครับ เราเองเป็นมนุษย์ดินที่ต้องพัฒนาตนเอง ไปสู่มนุษย์สวรรค์นะครับ กษัตริย์ดาวิดก็พัฒนาตนเอง จากมนุษย์ดิน มีความกตัญญู ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าให้อภัย เพื่อท่านจะได้กลับไปเป็นมนุษย์สวรรค์กลับไปได้พบพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าในเมืองสวรรค์ เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน ใน พระวสารนักบุญลูกา การพัฒนาให้เราได้เป็นมนุษย์สวรรค์ต้องพัฒนาอย่างไร ใน วันอาทิตย์นะครับ องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงสอนกับบรรดาศิษย์ของพระองค์เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการให้ นะครับ การพัฒนาชีวิตของเรา ได้ไปสู่เมืองสวรรค์ ไปได้พบพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือ ต้องมีการให้แบบไม่มีเงื่อนไข ให้อะไรบ้างให้ความรักให้ความเมตตาให้การอธิษฐานภาวนาไปไม่ได้นะสวดให้ความรักก็ โดยตรงเลยให้ความเมตตาก็โดยตรงการอธิษฐานภาวนาก็ได้ผลเช่นเดียวกัน ไม่สามารถที่จะไป เข้าเฝ้า พระสันตะปาปาที่กำลังเจ็บป่วยอยู่เวลานี้ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมเยียนท่านได้ ก็ อธิษฐานภาวนาสวดภาวนาให้ท่าน เวลานี้ผลมาลีก็เร่งกันสวดพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยก็รณรงค์ให้ร่วมด้วยช่วยกันในการสวดวันนี้เวลา 3 โมงเย็นก็มี การอธิษฐานภาวนามีพิธีบูชาขอบพระคุณเพื่อส่งพลังไปให้กับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระบิดาในโลกนี้ที่ใจดีพระบิดาที่สมถะพระบิดาที่เป็นแบบอย่างให้กับเราได้เห็น ได้ให้ท่านได้มีกำลังกายใจที่เข้มแข็งขึ้น ให้ความรักให้ความเมตตาให้การอธิษฐานภาวนาอย่างไม่พอครับต้องให้การแบ่งปันด้วยยินดีช่วยเหลือ ยินดีทุกอย่างต้องการอะไรอยากจะยืมคืนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่คืนก็สุดแท้แต่ ก็ต้องเป็นมโนธรรมของผู้ที่ยืมไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบที่จะส่งคืนสิ่งที่ตนเองยืมไป เป็น คุณธรรมของความซื่อสัตย์สุจริตด้วย การแบ่งปันไม่พอให้ทั้งชีวิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้เก็บชีวิตของตนเองไว้เลย ไม่ได้รักษาชีวิตของตนเองไว้เลยยินดีที่จะเสียสละเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมตายได้เพื่อพระองค์ยอมตายอะไรในเวลานี้ ในโลกที่แสนศิวิไล ยอมตายความอยากมีอยากได้อยากเป็นกิเลสราคะตัณหายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ความโลภโกรธหลงต่างๆลดละเลิกไป มอบถวายชีวิตนี้ทั้งสิ้นแด่พระองค์มีหัวใจที่ถ่อมตนอยู่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ดังนั้นชีวิตของผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับมาในวันนี้ ในวันจันทร์นะครับหนังสือบุตรศิลาในบทที่1ข้อ1ถึงข้อ10นะครับ ดังนั้นชีวิตของผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงมีปีชาญาณเป็นเครื่องมือ ผู้ที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงมอบ ปีชาญาณเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาความเชื่อของตน กษัตริย์ซาโลมอน ไม่ต้องการสิ่งใดเลย เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดโอกาสให้ท่านวอนขอสิ่งที่ท่านต้องการ ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงท่านไม่ต้องการ ท่านต้องการปีชาญาณ ปีชาญาณจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ปรีชาญาณจะทำให้ชีวิตของบุคคลเจริญรุ่งเรืองทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณได้ ดังนั้นผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงมีปรีชาญาณเป็นเครื่องมือเพื่อพัฒนาความเชื่อของตน และออกไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนในหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับ เปโตรเองก็ช่วยเหลือคนง่อยที่ประตูงาม นะครับ คนง่อย นักบุญเปโตรบอกว่าเราไม่มีเงินไม่มีทองแต่เราสามารถที่จะช่วยท่านได้และสุดท้ายคนง่อยก็กระโดดโลดเต้นได้เหมือนกวาง นี่คือปรีชาญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พัฒนาความเชื่อของนักบุญเปโตรเมื่อมีความเชื่อทุกสิ่งเป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้มีความเชื่อนะครับ พระวสารของนักบุญมัทธิวเมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้ในบทที่ 9 ข้อ 14 ถึงข้อ 29 นะครับ นักบุญเปโตรมีความเชื่อ เขาจึงสามารถทำอัศจรรย์ช่วยเหลือคนเป็นง่อยได้เพราะองค์พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้เลยว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้มีความเชื่อ สามารถเคลื่อนภูเขาได้ สามารถ กระทำสิ่งใดก็ได้ทั้งหมด นะครับนี่คือ ผู้ที่มีความเชื่อ ดังนั้นคริสตชน ความเชื่อที่เข้มแข็งในจิตวิญญาณของตน ความเชื่อที่ไม่มีการลังเลสงสัยใดๆทุกๆกิจการ ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณจะได้ผลเสมอ นะครับ เปโตรเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าจึงสามารถ รักษาคนง่อยให้หายได้ และก็คนง่อยก็เชื่อในเปโตรและยอห์น เขาจึงหายจากการเป็นง่อย นะครับก็ต้องมีความเชื่อร่วมกัน ไปรักษาคนที่ไม่เชื่อเขาก็ไม่หาย ถ้าเชื่อยอมรับยินดีได้รับการขอได้รับการรักษา เขาก็หายนะครับก็ต้องตรวจสอบดู ปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับต้อง ประสานมือกัน แล้วก็อธิษฐานภาวนาร่วมกัน พระสันตะปาปาเช่นเดียวกัน นะครับสำหรับ คุณพ่อที่มีสิทธิพิเศษสามารถเข้าไปเยี่ยมเยียนท่านได้ก็จับมือประสานกับพระสันตะปาปา เรามาอธิษฐานภาวนาร่วมกัน พลังแห่งความเชื่อของบุคคลสองคน ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้ว่าที่ใดมีคนสองคนขึ้นไปแล้วเอ่ยนามพระองค์พระองค์จะทรงช่วยเหลือเขาในทุกๆกรณีของชีวิตในทุกๆเรื่องที่คนสองคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปวอนขอพระเมตตาจากพระองค์ ผมเชื่อแน่ว่า องค์สมเด็จพระสันตะปาปา พระอาการของพระองค์จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ มาในวันนี้นะครับ หนังสือบุตรศิลาในบทที่2ข้อ1ถึงข้อ11และ พระวสารของนักบุญมาระโกในบทที่9ข้อ30ถึงข้อ37นะครับ มาในวันนี้ ความเชื่อถูกพิสูจน์ด้วยการไม่ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า ยินดียอมรับความทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าชีวิตนี้ต้องผ่านกางเขนจึงไปพบความสว่าง ในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู คติพจน์ของท่านก็คือผ่านกางเขนคือความสว่าง ความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในสวงสวรรค์กางเขนคือความทุกข์ยากลำบาก ผู้ที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงถูกพิสูจน์ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ผู้ที่มีความเชื่อที่แท้จริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับนักบุญเปโตรไม่ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าเลย ยอม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ มีความเชื่อมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้ายินดียอมรับความทุกข์ยากลำบากแล้ว เพราะว่าเขาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และยินดีเดินในเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า นักบุญเปโตรความอ่อนด้อยของท่านปฏิเสธองค์พระเยซูเจ้าก่อนไก่ขันถึง3 ครั้ง อ่อนด้อยแต่ท่านเมื่อท่านรู้ว่าท่านทำไมจึงปฏิเสธ พระผู้ไถ่ทำไมจึงปฏิเสธพระอาจารย์ได้ถึง3 ครั้งท่านเป็นทุกข์เสียใจร้องไห้ แต่ท่านก็ไม่ได้เดินหนีไม่ได้กลัวแล้ว เดินหน้าต่อไปในเส้นทางขององค์พระเยซูเจ้าเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าทรงได้กระทำและถูกตรึงกางเขน เอาศีรษะลงไม่ต้องการเป็นเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้า นี่คือเส้นทางของผู้ที่มีความเชื่อมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรายังต้องมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่มีความเชื่อ ถูกพิสูจน์ด้วยการไม่ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้ายินดียอมรับความทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าเราวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเดินในเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ายำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า เรียนรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอภัยบาปได้ และสามารถช่วยเหลือเราทุกคนให้รอดพ้นในความทุกข์ร้อนได้นี่คือนักบุญ ขอโทษครับหนังสือบุตรศิลาและนักบุญเปโตรได้กระทำให้เราเห็นมาแล้ว นะครับ หนังสือบุตรศิลาได้เขียนไว้นะครับสุดท้ายในวันนี้พระวสารของนักบุญมาระโกนะครับ เมื่อเราถูกพิสูจน์ด้วยความทุกข์ยากลำบากแล้ว เมื่อเราวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเรา เรียนรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะ ช่วยเหลือเราในความทุกข์ยากลำบาก เรายำเกรงพระองค์เดินในเส้นทางของพระองค์แล้ว เราต้องยินดีรับใช้ทุกคน พระวจนะในวันนี้นะครับ ยินดีรับใช้ทุกคนด้วยสายตาแห่งความรัก มองทุกสรรพสิ่งด้วยความจริง ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ตัดสินและไม่แบ่งชนชั้น ทุกคนคือเด็กๆในสายพระเนตรขององค์พระเยซูเจ้า ตนเองคือเด็กๆในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเข้าไปหาพระองค์ ขอเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ และตนเอง คือเด็กๆในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ทุกคนก็คือเด็กๆที่ต้องการพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้าทั้งสิ้น เราทุกคนจึงเป็นเด็กๆในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ความเป็นเด็กๆในตัวเราทุกคน ได้เข้ามาหาองค์พระเยซูเจ้า เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ หวังพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า และพึ่งพาซึ่งกันและกัน ในทุกๆกรณีของชีวิต ความสุขเกิดขึ้นนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆท่าน และเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ